สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตี Thunder Bike นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะแล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki ZX6R รถคันนี้เป็นรถปี 2019 ของแต่งเต็มคันครับ มีอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์เท่าไหร่มาชมเลยฮะ รถคันนี้ครับเป็นรถใช้มือเดียวนะครับ ให้ดูก่อนเลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาเพียงนี่ 22,369 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนี่กุญแจนะครับให้มาครบ 2 ดอกนะครับหัวโช้คเดิมสวย นะครับไม่มีรอยขันรอย service นะฮะนี่ทางซ้ายและขวาที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับนี่ครับกันสะบัดแต่งจาก Hyper Pro นะครับพร้อมกับขายึดตรงรุ่นเลยนะฮะอันนี้ครับประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะฮะ นี่ปลอกแฮนด์แต่งโดมิโนนะครับคันนี้มีการแฮนด์แต่งด้วยครับซ้ายขวาเลยมือคลัตช์เดิมครับไม่คดไม่งอมาส่วนของฝั่งขวาบ้างมือเบรกเดิมๆเช่นเดียวกันไม่มีคดไม่มีงอแล้วก็คันนี้ครับนี่มีการ์ดแฮนด์ด้านขวามาให้ด้วยประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางเห็นไหมครับ ชุดสีถังเดิมสวยนะครับเป็นสีเดิมสติ๊กเกอร์ warning มีครบนะครับฝาถังแต่งนะครับเป็นคาร์บอนแท้นะครับตัวถังเนี่ยไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มนะครับมียางกันลื่นกระแทกด้านข้างมาให้ด้วยนะครับเบาะนั่งเดิมสวยครับเราถึงเบาะซ้อนนะครับมีมาพร้อมกับโลโก้นินจาครับนะฮะแล้วด้านท้ายครับไปที่ด้านท้ายนะครับเป็นสีเดิมแล้วก็ wrap สติ๊กเกอร์นะฮะสีขาวตัดกับสีดำสวยงามมาก ด้านหน้าเป็นชิวหน้าแต่งนะครับนี่ฮะแล้วก็นี่ครับโคมไฟหน้าด้านหน้านะครับก็มีต้องบอกว่ามีรอยหินบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับจากการใช้งานนะครับ นี่บังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวเลยนะฮะยางหน้าหลังครับจากมิชลินนะครับสภาพอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ ขอบล้อด้านหน้าครับสติ๊กเกอร์เดิมครบนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์นะฮะคาลิปเปอร์เดิม นะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เช่นเดียวกันนะครับคันนี้เนี่ยนะฮะมาพร้อมกับนี่ก่อนนะคันนี้ อ่ะคันนี้ไม่มีกาดหม้อน้ำแต่ให้ดูตัวหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรั่วซึมคอท่อด้านหน้าสวยนะครับเห็นไหมฮะคอท่อ ด้านหน้าสวยไม่มีบุบไม่มีกระแทกครับอกล่างนะครับแนบสนิทชิดทุกจุดนะฮะในส่วน fairing ด้านขวานี่นะครับ นี่นะฮะเป็นสติ๊กเกอร์ลายปี 2020 เลยนะครับแบบนี้เลย การล้มแต่งนะครับจาก Evotech การล้มแต่งจาก Evotech นะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับนี่พักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังครับไม่มีคดไม่มีงอนะฮะ คันนี้ครับมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับทรง True Brother นะครับเป็นแบบ slip on นะครับวัสดุที่ทำจากไทเทเนียมด้วยเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นยังไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ ไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ครับแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งขวา ไม่มีบุบไม่มีกระแทกนะครับด้านข้างเลยนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับ ขอบล้อหลังครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะแล้วก็ยางหลังนะครับจากนี่ฮะมิชลินครับเต็มๆครับ 80% ด้านหลังนะฮะ ท้ายสั้นแต่งพับเก็บได้นะครับนี่ไฟท้ายเดิมนะครับ บันท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับมา ฝั่งซ้าย นี่โซ่สเตอร์แต่งอะเฟรมนะครับสีทองสวยนะฮะแล้วก็นี่ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายนะฮะสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนี่ไม่มีบุบไม่มีกระแทกนะครับ พักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับ คันเกียร์ครับไม่มีคดไม่มีงอ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับกันล้มสวยครับ ชุด fairing ฝั่งซ้าย ไล่ไป นะครับไม่มีถลอกนะครับไม่มีรอยล้มแตกร้าวนะฮะคอท่อด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีบุบไม่มีกระแทกครับตรงนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะฮะนี่กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าก็ เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละครับสวยๆแบบนี้ ราคาตั้งมาเท่าไหร่บอกเลยว่าเราขายเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์นะครับและที่สำคัญนี้ครับฟรีค่าจัดด้วยใครหาอยู่รีบมานะครับคุณไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะฮะเอาเครดิตท่านมาอย่างเดียวครับแล้วเจอกันครับทันตใบพระราม 5ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ